อำนาจเจริญน้องพินร้อยเก็ดคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดา สาวน้ำสกลสาวมนน้องคา สารคามน้องอา สาววิไลเป็น ขึ้นหอดทุกคน
อันนี้ลง 16 โอห์มครับ
ถึงโดนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับโชคดีพรีวิวนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ อันนี้นะครับผม ถ้าจะไม่ผิดครับเป็น HORN นะครับผม เป็นชุด HORN นะครับ HORN นะครับ ไม่ใช่ HORN โอห์มนะครับ HORN ลำโพงนะครับ เรามาดูครับว่า body ข้างนอกเป็นไงบ้างครับ นะครับคลิปนี้เราได้มา2เซตเลยนะครับ ได้มา2ชุดนะครับ ในคลิปนี้มาดูครับ HORN นะครับ ยี่ห้อโอบอ้อมนะครับ นี่ครับ HORN ของโอบอ้อมนะครับ โมเดลนะครับ HORN 39นะครับ power กำลังขับอยู่ที่100วัตต์นะครับ ค่า impedance นะครับ16โอห์มนะครับนี่ครับ โอเคครับผมจะแกะให้ดูกล่องแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นแพ็คมา2กล่องนะครับ2ชุดนะครับ มาดูกล่องแรกนะครับ นี่ครับ กล่องแรกแบบนี้เลยนะครับ หน้าตานะครับ นี่ครับ มาดูทีละกล่องนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูกล่องแรกครับ นะครับ เอาขึ้นมานะครับ กล่องแรกนะครับ ก็ เป็นฮอนของอมอ้อมนะครับ อันนี้นะครับ น่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณอยู่ที่8นิ้วนะครับผม ผมจะขึ้นรายละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ตรงตูดนะครับ โอบอ้อมนะครับ โมเดลฮอน39นะครับ100วัตต์ค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่16โอห์มนะครับ โอเคครับ อันนี้ตัวแรกก็สินค้าสมบูรณ์ดีนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่2ของเรานะครับ ก็ สภาพก็ดูดีสวยงามนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ดูดีสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสเสียงให้รับชมกัน
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอ คนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องแอน อำนาจเจริญน้องทินร้องเก็บคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดา สาวนาสกลสาวมนน้องคา สารคามน้องอา สาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอนันต์น้องบัวลำพู ขึ้นหอดทุกคน
อันนี้ลง 16 โอห์มครับ
ถึงโดนแล้วก็พอนา เบอร์ที่ให้มา